ไปต่อที่ความคืบหน้าคดีของนายวัฒนาภูมิเรศเลยนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวไปแล้วตอนนี้อยู่ในราบสิบเอ็ดสอบสวนเข้มนี่นะฮะแกะจากภาพวงจรปิด
ครับ
ก็จะเห็นว่านายวัฒนาเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยปิดปากพร้อมกับถือถุงผ้าที่ด้านในใส่ดอกไม้ปลอม
ครับ
เอามาซุกเอาไว้ในห้องวงสุวรรณก่อนจะเกิดระเบิดขึ้นมาแล้วไปค้นที่บ้านก็ยังพบอุปกรณ์ในการประกอบระเบิดอีกหลายรายการวันนี้บ้านปิดเงียบเลยฮะ
ครับ
ไม่มีใครอยู่ในบ้านนะครับรวมถึงรปภ.ที่อยู่หน้าหมู่บ้านก็ตรวจเข้มงวดเช่นกันใครจะเข้าออกจะต้องตรวจบัตรก่อนวันนี้คุณอโนไทยไปปักหลักเลยครับไปดูว่าเหตุการณ์ล่าสุดที่นั่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับเพราะว่าพลตำรวจเอกศรีวราห์รังสีพามนกุลรองผบตรซึ่งเป็นหัวหน้าชุดสืบสวนนะครับก็ไปขออำนาจศาลอนุมัติหมายจับนายวัฒนาหลังจากที่ถูกควบคุมตัวล่าสุดศาลอนุมัติหมายจับไปห้าข้อหาติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณอโนไทยสกุลทองสดจากศาลอาญารัชดาครับ
ครับ
คุณอโนไทยเชิญครับ
ล่าสุดนะคะศาลอาญารัชดาก็ได้อนุมัติหมายจับนายวัฒนามือวางระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งหมายจับในครั้งนี้นะคะพลตำรวจเอกศรีวราก็บอกนะคะว่าได้อนุมัติทั้งหมดห้าหมายจับห้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยกันซึ่งก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็เป็นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นหนึ่งเหตุการณ์เหตุการณ์ระเบิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อีกสามเหตุการณ์และก็อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็คือการที่ไปพบวัตถุระเบิดและก็อาวุธปืนยุทธภัณฑ์ต่างๆที่บ้านของนายวัฒนาค่ะทั้งหมดนี้ก็รวมกว่าห้าข้อหาด้วยกันที่นายวัฒนาโดนนะคะส่วนจะมีความเชื่อมโยงกับทางการเมืองหรือว่าเหตุการณ์ในพื้นที่ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่นั้นทางพลตำรวจเอกศรีวราก็ยังไม่สามารถตอบได้จะต้องรอการสอบสวนที่ชัดเจนก่อนค่ะ โดยในวันนี้นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกศรีวรารังสีพรามนกุลนะคะก็ได้นำตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาลตำรวจกองปราบปรามพร้อมกับเอกสารหลักฐานกว่า ยี่สิบ แฟ้มนะคะมายื่นขออนุมัติศาลออกหมายจับนายวัฒนาภูมิเรศอายุ หกสิบเอ็ด ปีอดีตวิศวกรไฟฟ้าของรัฐวิสาหกิจซึ่งเป็นมือระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะโดยก็ใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมงพลตำรวจเอกศรีวราก็บอกนะคะว่าศาลอาญารัชดาอนุมัติหมายจับนายวัฒนารวมห้าเหตุการณ์ห้าหมายจับด้วยกันเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะคือระเบิดหน้าห้างเมเจอร์รัชโยธินวันที่เก้าเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ เหตุการณ์ที่สองคือระเบิด หน้ากองสลากเก่าวันที่ห้าเมษายนปีนี้นะคะและเหตุการณ์ที่สามคือระเบิดหน้าโรงละครแห่งชาติวันที่สิบห้าพฤษภาคมปีนี้เหตุการณ์ระเบิดหน้าโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมและหมายจับที่ห้านะคะก็คือการไปพบวัตถุระเบิดจากการตรวจค้นบ้านพักในหมู่บ้านอมรินทร์นิเวศเมื่อวานนี้ค่ะ ข้อหาที่นายวัฒนาโดนนะคะก็คือฐานความผิดพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนทำให้เกิดระเบิดเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองมียุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองและทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์ค่ะ โดยพลตำรวจเอกศรีวรายืนยันนะคะว่าขณะนี้มีคดีมีความคืบหน้าไปมากนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงสั่งการให้ขยายผลทั้งนี้หากพบว่ามีหลักฐานพาดพิงถึงใครชัดเจนก็จะขออนุมัติหมายจับเพิ่มแต่ในขณะนี้นะคะยังอยู่ระหว่างรอการสอบสวนเพราะว่านายวัฒนานั้นยังอยู่ระหว่างการที่ฝ่ายความมั่นคงควบคุมตัวไว้ตามอำนาจของคสช.ซึ่งจะต้องรอการส่งตัวมาให้ทางตำรวจและทำการสอบสวนก่อนส่วนนายวัฒนาจะก่อเหตุคนเดียวหรือไม่นั้นนะคะ พลตำรวจเอกศรีวรายังไม่สามารถที่จะตอบได้จะต้องขอรอดูพยานหลักฐานก่อนแต่โอกาสที่นายวัฒนาจะทำคนเดียวนั้นก็เป็นไปได้เพราะว่าจากหลักฐานที่พบอยู่ในขณะนี้นั้นก็ ยังเชื่อว่าเป็นการทำคนเดียวแต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่านายวัฒนาเองก็มีความรู้ทางด้านไฟฟ้าเพราะเป็นวิศวกรไฟฟ้าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยรวมถึงส่วนประกอบระเบิดที่พบในบ้านพักของนายวัฒนา วัตถุที่ใช้ประกอบระเบิดเป็นวัตถุ อุปกรณ์เดียวกันของทั้งสี่เหตุการณ์ส่วนจะเชื่อมโยงกับความรุนแรงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และเชื่อมโยงกับทางการเมืองหรือไม่ยังไม่สามารถตอบได้จะต้องรอการสอบสวนให้ชัดเจนก่อนทั้งนี้นะคะหากฝ่ายความมั่นคงส่งตัวนายวัฒนามาให้ทางตำรวจดำเนินการแล้วทางตำรวจก็จะดำเนินการและนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยเพราะว่ามีประจักษ์พยานตอนเกิดเหตุต้องนำไปชี้ตัวส่วนสาวคนสนิทของนายวัฒนาที่ถูกควบคุมตัวมาเมื่อคืนนี้นะคะก็จะต้องรอการสอบสวนที่ชัดเจนก่อนค่ะ
ตอนนี้เรามีหลักฐานคนเดียวก็ขอออกหมายไปคนเดียว
ทั้งห้าเหตุการณ์
ครับทั้งห้าเหตุการณ์ครับ ถอยหลังมาถึงปีห้าสิบนะฮะนะครับก็วิธีประกอบระเบิดมันเหมือนกันทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ก็ส่วนใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ
คือคือระเบิดระเบิดที่ประกอบเนี่ยใช้ใช้ต้นทุนในการในการหาอุปกรณ์เนี่ยแพงไหมครับ
ไม่แพงฮะ
คือคนคนเดียวก็สามารถที่จะ
ครับ
ลงทุนซื้อได้ทำได้ใช่ไหมครับ
ครับ ขอให้มีความรู้ฮะนะฮะ
เขามีความรู้มาจากไหน
เขาเขาจบวิศวะมานะฮะ แล้วก็เคยแล้วแล้วเคยทำงานอยู่สามจังหวัด เจ้าที่ไฟฟ้าสามจังหวัดนะฮะครับ
แสดงว่าท่านเชื่อว่าน่าจะมีการเรียนรู้และทำคนเดียวได้จริง
ก็ที่บ้านเขามันมีอยู่นะฮะ มีตัววัตถุอยู่มันก็ต้องทำได้จริงอะครับก็ยืนยันว่าคืบหน้าฮะ ยืนยันว่าคืบหน้าแล้วก็ท่านนายกรองนายกให้ ให้ขยายผลนะฮะนะฮะ
ท่านครับทั้งห้าเหตุการณ์เมื่อรวมข้อหาแล้วเนี่ยประมาณสิบถึงยี่สิบข้อหา
ไม่ใช่ฮะข้อหามันซ้ำกันนะฮะมีระเบิดก่อให้เกิดเหตุระเบิดมียุทธภัณฑ์ นะฮะพยายามฆ่าทำให้เสียทรัพย์ก็มีวนอยู่แค่นี้ฮะ
ท่านครับถึงห้าข้อหา
ครับครับใช่ครับ
ท่านครับคดีนี้ถ้าทหารส่งตัวให้นี่ต้องทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย
ต้องทำนี่ฮะต้องต้องมีการเพราะมันมีประจักษ์พยานเห็นตอนเกิดเหตุ นะฮะก็ต้องให้ไปประจักษ์พยานเขาดูตัวต้องมาทำแผนประกอบคำรับถ้าเขารับนะฮะ
เบื้องต้นยังไม่กำหนดวันที่จะส่งให้ตำรวจใช่ไหมครับ
อันนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงนะไม่ใช่เรื่องของพนักงานสอบสวนนะฮะ ก็ยืนยันว่าคืบหน้าฮะราษฎรประชาชนสบายใจได้นะฮะ
ส่วนกรณีเหตุระเบิดหน้าองค์การยูเนสโกย่านสุขุมวิทที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะพลตำรวจเอกศรีวราบอกว่าเป็นเพียงแค่ระเบิดปิงปองไม่ใช่การก่อการร้ายหรือว่าการก่อความไม่สงบขออย่านำไปเป็นประเด็นค่ะ และตามขั้นตอนนะคะหลังจากที่คสช.ได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ควบคุมตัวนายวัฒนาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะก็มีอำนาจในการควบคุมทั้งหมด เจ็ด วันนะคะหลังจากควบคุมตัว เจ็ด วันแล้วก็คาดว่าในสัปดาห์หน้าก่อนที่จะครบกำหนด เจ็ด วันนั้นทางฝ่ายความมั่นคงก็จะส่งตัวนายวัฒนาให้กับทางตำรวจนะคะและทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นก็จะมีการแถลงชี้แจงข้อชัดเจนทั้งหมดอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับคุณอโนไทยครับตอนนี้นายวัฒนาถูกควบคุมตัวที่มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด นะครับอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมฝ่ายความมั่นคงใช้เวลาแกะรอย ยี่สิบสี่ วันนะครับส่งคนไปติดตามดูพฤติกรรมความเคลื่อนไหวของนายวัฒนาคนนี้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
แกะรอยจากภาพกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ ยี่สิบสอง พฤษภาคม นายวัฒนาคนนี้แหละครับเข้าไปที่บริเวณห้องรอพบแพทย์แล้วไปเจอนายวัฒนาหิ้วถุงพลาสติกสีขุ่นบรรจุสิ่งของเดินมาที่บริเวณโต๊ะประชาสัมพันธ์ก่อนจะเข้าไปภายในห้องวงสุวรรณใช้เวลา สามสิบ นาทีจากนั้นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็พบนายคนนี้เข้าไปแล้วก็หายออกมา ฝ่ายความมั่นคงไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้ว พบชายผู้ต้องสงสัยคนนี้ก็ไปขึ้นรถนะครับไปขึ้นรถเมล์สายปอสิบแปดไปลงย่านบางกรวยนนทบุรีก่อนที่จะเข้าไปในลานจอดรถใกล้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนายวัฒนาเอาสิ่งของบางอย่าง
ครับ
ไปเก็บที่รถ Honda รุ่น Civic สีบรอนซ์แต่กล้องวงจรปิดเนี่ยไม่สามารถที่จะเห็นหมายเลขทะเบียนได้เพราะฉะนั้นฝ่ายความมั่นคงใช้เวลาแกะรอยจากโรงพยาบาลนั่งรถเมล์ไปที่บ้านพักแล้วยังส่งชุดติดตามไปสะกดรอยดูพฤติกรรมของนายวัฒนาในเชิงลึกกว่าหนึ่งสัปดาห์ ก็ยังใช้ชีวิตปกตินะครับแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งนายวัฒนาไปหาเพื่อนสาวคนสนิทที่คอนโดมิเนียมย่านบางกรวยกับย่านรามอินทราประกอบกับข้อมูลของนายวัฒนาเนี่ยมีพยานแวดล้อมมีภาพนิ่งเห็นชัดเจนว่าเป็นเหมือนกับกลุ่มแดงฮาร์ดคอร์
ครับ
นิยมชื่นชอบในอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรเพราะว่าจากการเข้าไปตรวจค้นบ้านพักเนี่ยมีป้ายห้อยคอเป็นอดีตพนักงานรัฐวิสาหกิจมีรูปของนายทักษิณอยู่ด้วย
ครับ
ฝ่ายความมั่นคงเชิญตัวมาสอบปากคำ สิบสี่ มิถุนายนก็มีทั้งทหารมีตำรวจมาสอบปากคำด้วยนายวัฒนายอมรับเองครับว่าจบการศึกษาวิศวกรรมไฟฟ้าจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็มาทำงานที่กฟผ.จนเสถียรจนเกษียณแล้วก็ยอมรับครับว่าเป็นคนลอบวางระเบิดหกแห่งที่ป่วนกรุงก่อนหน้านี้เพื่อทำในเชิงสัญลักษณ์ นายวัฒนายอมรับกับพนักงานสอบสวนว่าที่ต้องการวางระเบิดนั้นเพราะว่าเมื่อปี ห้าสาม เกิดความรุนแรงทางการเมืองประชาชนเจ็บปวด
ครับ
ต้องการวางระเบิดให้ทหารได้เจ็บปวดบ้าง
แล้วหกที่ที่นายวัฒนาไปก่อเหตุนะครับบอกว่าเป็นจุดที่กลุ่มที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ย ตั้งเอาไว้เป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับแล้วก็ยังบอกด้วยว่าวันที่ไปวางระเบิดที่ด้านล่างของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยตัวเองเอาระเบิดไปบอมใส่ในถุงพลาสติกใสขุ่นแล้วก็นั่งรถประจำทางไปลงที่หน้าโรงพยาบาลหลังจากนั้นเข้าไปในห้องวงสุวรรณนำเทปทาตะขอเหล็กติดที่ผนังกำแพงแล้วก็นำเจกันที่บรรจุระเบิดไปบอมเนี่ยพันด้วยลวดไปแขวนเอาไว้ตั้งเวลาเอาไว้นะครับคือ
ครับ
ไอ ซี Timer สามสิบ นาทีหลังจากนั้นเนี่ยก็นั่ง อยู่สักประมาณสิบนาทีก่อนจะเดินออกมา
ครับ พอไปดูที่บ้านเนี่ยก็จะไปเจออุปกรณ์
ครับ
ไอ ที Timer ซึ่งเป็นจุดที่จะตั้งระเบิดเวลาก็ไปย้อนรอยดูกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ที่หน้าโรงภาพยนตร์เมเจอร์รัชโยธิน เก้า เมษายน ปี ห้าสิบ ก็เป็นฝีมือของนายวัฒนา
ครับ
มีระเบิดตู้โทรศัพท์ที่ปากซอยราชวิถี ยี่สิบสี่ นะครับ ห้า พฤษภาคมปีเดียวกัน ก็เป็นฝีมือของนายวัฒนาจากนั้นตำรวจก็ไปแกะรอย พบกล้องวงจรปิดแล้วก็ไประเบิดที่หน้าบกทบก็คือกองบัญชาการกองทัพบกก็ฝีมือนายวัฒนาระเบิดที่หน้ากองสลากเก่าระเบิดที่หน้าโรงละครแห่งชาติรวมถึงโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าฝีมือคนเดียวกันหมดเลย
หกครั้งนะฮะแล้วนายวัฒนาก็ยืนยันว่าที่ทำเนี่ยทำคนเดียวเหตุผลเลยก็คือว่าไม่ชอบทหารแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับการก่อเหตุถึงหกครั้งด้วยกันจะสามารถทำคนเดียวได้เพื่อนสาวคนสนิทที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปแกะรอยแล้วก็เห็นว่านายวัฒนาไปหาประจำตอนนี้ก็เชิญตัวมาสอบเครียดเช่นเดียวกัน
ครับ อืม ครับ ครับ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือไม่
แต่ก็ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับทันทีที่นายวัฒนารับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุหกครั้งทำให้วันนี้เนี่ยฝ่ายความมั่นคงต้องมีการประชุมเครียดเลยนะครับโดยเฉพาะที่ทำเนียบรัฐบาลมีผบ.เหล่าทัพเข้าไปพบกับนายกรัฐมนตรีมีทั้งผู้บัญชาการทหารบกพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ก็เข้าพบนายกรัฐมนตรีเกือบหนึ่งชั่วโมงผบตรพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาก็เข้าไปพบกับนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีรายงานบอกว่าพลเอกวิลาศอรุณศรีเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเชิญเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทำเนียบรัฐบาลแล้วก็มากำชับกำชาให้ดูแลรักษาความปลอดภัยเพราะว่า
ครับ
กลัวว่าจะมีการก่อเหตุซ้ำ
ครับ
หลังจากที่จับตัวนายวัฒนาได้ ผู้สื่อข่าวก็เห็นรองนายกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเข้าไปร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยถามเลยว่า รู้สึกยังไง
ครับ
ที่จับตัวนายวัฒนาได้เพราะเป็นคนหิ้วระเบิดเข้าไปวางไว้ในห้องวงสุวรรณรองประวิตรบอกว่า ดีใจนะ
อืม
แล้วก็สบายใจขึ้นที่จับตัวนายวัฒนาได้แล้วยืนยันว่าเป็นผู้ก่อเหตุแน่นอนเพราะว่าตำรวจเนี่ยใช้เวลาในการแกะรอยมานานอยู่แล้วส่วนจะไปเชื่อมโยงกับนายวุฒิพงศ์กฤษธรรมคุณหรือว่าโกตี๋แกนนำคนเสื้อแดงหรือไม่ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนยืนยันว่าการจับนายวัฒนาครั้งนี้ไม่มีนายทหารนอกราชการเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องครับ
เดียวนะคะมีขบวนการมีใครอยู่เบื้องหลังไหมคะ
อันนี้เอ่อเดี๋ยวอยากให้ทางเจ้าหน้าที่เขาเป็นคนแจ้งดีกว่านะเป็นแจ้งเป็นเป็นส่วนรวมนะว่าเอ่อเดี๋ยวเขา เอ่อสอบสวนมาทั้งหมดแล้วก็จะมาแจ้งว่าอะไรเป็นอะไรแต่ว่า เขาเป็นคนทำแน่นอนก็ยังไม่ไม่รู้แน่นะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบทหาร เขาไม่ค่อยชอบทหาร
แต่แต่จากเบื้องต้นเนี่ยการไม่ชอบนี่ก็เคยก่อเหตุมาแล้วสามครั้ง
สามสามสี่ครั้งครับ ตั้งแต่ปีห้าศูนย์นะ
ท่านคะแต่ว่าการจับกุมครั้งนี้ได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากกล้อง ซี ซี ที วี ภายในโรงพยาบาลที่บันทึกภาพได้ชัดเจนตรงนี้เนี่ย มันสะท้อนไหมคะ
ก็มันมันกล้องมันหลายตัวนะกล้องหลายตัวแล้วก็คนก็ปิดหน้าปิดตาก็เหมือนเหมือนกันทั้งนั้นนะนะครับก็ต้องดูว่าใครเป็นใครก็ต้องใช้เวลาพอสมควร นะ ในการติดตามเรื่องราวแต่ละคนที่นั่นไป ที่ทำไป
อันนี้สามารถเบาใจได้ไหมคะว่าหลังจากนี้ไปเหตุด่วนทั้งหลายแหล่มันจะแบบปิดฉากลงไปได้
ก็ มันจะไป มันจะไปเบาใจได้ไงเพราะว่าเราไม่รู้ว่า มีใครอีกบ้างหรือเปล่า ที่ทำอย่างนี้ ถ้ามองไปพวกกรก่อการร้ายก็จะต้องเกี่ยวข้องกับลูกเมียเกี่ยวข้องอะไรไปหมดเลย นะ นั่นก็ก็ก็ต้องดูก็ต้องดูเขาต้องดูต้องดูสอบสวนดูว่ามันเป็นอย่างเป็นยังไง
ตอนนี้มีการควบคุมตัวคน ใกล้ชิดเพิ่มเติม
ก็มีคนเดียวมั้ยที่มีเป็นภรรยาครับ ผู้หญิง
ครับขณะที่วันนี้ผบตรพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาก็เข้าไปรายงานสถานการณ์ให้ฝ่ายความมั่นคงได้รับทราบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผบตรบอกว่าจากการติดตามจับกุมแล้วก็แกะรอยนายวัฒนายืนยันครับว่าน่าจะมีขบวนการเข้ามาร่วมเกี่ยวข้องด้วยไม่เชื่อว่านายวัฒนาจะลงมือทำคนเดียวครับ
ยืนยันได้ มงกุฎอะค่ะตัวนายวัฒนาเนี่ยมีความชัดเจนว่าเป็นมือระเบิดหรือยังคะ
ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ
ค่ะ จากการสืบสวนมีพยานหลักฐานอะไรที่ชัดเจนที่ยืนยันได้ว่าเขาเป็นคนทำ
คดีนี้เนี่ยผมก็ได้ดูตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่า
ค่ะ
บุคคลเป้าหมายคนนี้เป็นใครนะครับก็ทำการสืบสวนมาตลอด
ค่ะ
ก็จนพบว่ามีความเชื่อมโยง กับเหตุการณ์ ทั้งสามเหตุการณ์
ค่ะเราใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ถึงถึงรู้ตัวว่าเป็นนายวัฒนาแล้วก็ไปจนถึงตัวเขาคะ
ก็ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะครับเราก็ทำงานกันมาตลอดจนมาพบตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะครับที่อยู่ในโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะแสดงว่า
หลังจากนั้นเราก็เริ่มเริ่มดำเนินการตามแนวทางการสืบสวนมาตลอด
แสดงว่าวัฒนานี่คือคนที่เรารู้ตั้งแต่วันแรกๆเลยว่าเป็นสงสัยเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่วันแรก
ก็อยู่ในกลุ่มนะครับก็อยู่ในกลุ่มที่เรา
ค่ะ
ตั้ง ข้อสงสัยไว้
ตรงนี้เรามีข้อมูลอะไรที่เชื่อว่าตั้งแต่แรกเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นภาพวงจรปิดที่ได้มา
คือก็เหมือนหลายๆคนที่เราไม่ได้ตัด ตัดออกนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่เขามีลักษณะพิเศษคือ ปิดหน้าปิดหน้ามาใส่แมสมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถือถุงมา
ภาพวงจรปิดอันนี้เป็นภาพที่ตำรวจได้ตั้งแต่แรกเลยไหมคะหรือว่าเป็นภาพของทหารคะ
เราได้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะเรารับฟังอยู่แล้ว
เชื่อตามคำให้การ
ก็แล้วแต่เราเราเรามีดุลพินิจของเราเยอะเราก็ประกอบกันหลายๆอย่าง
การขยายผลไปถึงบุคคลอื่นๆที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เราทำอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วง
คือเบื้องต้นนี่เขารับสารภาพแล้วใช่ไหมคะผบ
ก็เขาให้การเป็นประโยชน์อยู่แล้ว
ค่ะมีการพูดไปถึงบุคคลอื่นบ้างไหมคะ
ก็ขอสงวนไว้ก่อน
ค่ะ แต่เราเชื่อว่าน่าจะยังมีคนอื่นร่วมกับเขาอีกไหมคะผบ
ก็เรายังไม่ตัดประเด็นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะอย่างก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นเรื่องจดหมายข่มขู่เขามีความเกี่ยวข้องหรือพยายามเบี่ยงเบนสถานการณ์อะไร
ก็พยายามซักถามก็อยู่เหมือนกันทุกเรื่องทุกทุกอย่างที่อยู่ในเรื่องเหตุระเบิดนะครับ
ค่ะ ค่ะเขาได้ตอบถึงจดหมายอะไรนี้หรือเขารู้เห็นจดหมายข่มขู่ไหมคะ
ยังนะยัง
คือคือยังไม่ตอบหรือหรือ
หมายความว่าไง
ตัวเขายังไม่ตอบประเด็นนี้หรือว่า
ก็ผมคุยทั่วๆไปครับยังไม่ได้เจาะเลยคือจดหมายก็จดหมายนะ
ค่ะ ค่ะ
คือผมมีข้อมูลซักถามอยู่อย่าง
เนี่ยครับสิ่งที่ตำรวจต้องตามต่อว่านายวัฒนาเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงหรือไม่
ครับเพราะว่าในบ้านของนายวัฒนาตอนที่เจ้าหน้าที่ไปค้นนะฮะมีนาฬิกาที่เป็นรูปของอดีตนายกทักษิณชินวัตร
ครับ
ติดเอาไว้เลยติดหลาเลยนะฮะอยู่บนผนังก็เลยมีคนเนี่ยโยงไปว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องกับอดีตนายกทักษิณไหมวันนี้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับอดีตนายกเดินทางมาที่ศาลเพื่อมารับฟังการไต่สวนพยานจำนำข้าวก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยบอกว่ารูปนาฬิกาของนายกทักษิณที่ติดที่ผนังเนี่ยไม่อยากจะให้โยงไปว่าเกี่ยวข้องกับพี่ชายของตัวเองอดีตนายกทักษิณเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ต้องไปมีคนรักคนชอบเนี่ยเป็นธรรมดาแต่ว่าตัวอดีตนายกไม่เคยสนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงขอความกรุณาอย่าเพิ่งเชื่อมโยงไปรอให้เจ้าหน้าที่ได้สืบสวนและพิสูจน์หลักฐานให้เสร็จสิ้นก่อนแล้วส่วนตัวของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็เชื่อว่าอดีตนายกทักษิณนั้นไม่สนับสนุนความรุนแรงแน่นอน
เออ ครับ
รวมไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วยที่ออกมาประณามผู้ที่กระทำความผิดในครั้งนี้
อ๋อไม่เกี่ยวคนเสื้อแดง
ครับ
ก็พรรคเพื่อไทยก็ประณามนะ
อืม
คุณยิ่งลักษณ์บอกเราไม่สนับสนุนความรุนแรง
ครับ
อดีตนายกทักษิณก็ไม่สนับสนุนความรุนแรง เดี๋ยวรอการสืบสวนนะครับพักกันก่อนครู่เดียว